ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักพบกับเกษตรกรชาวสวนแตงนะครับ อันนี้เป็นเบี้ยแตงอายุ สามวันครับ หลังจากลงเพาะถาดนะครับ การเจริญเติบโตจะดีมากครับ เบี้ยแตงแตงร้านนะครับ นี่นะครับ เกิดทุกเม็ดครับ ในการเพาะเพาะเมล็ดนะครับ ต้องแช่เมล็ดพันธุ์ในน้ำอุ่นก่อนนะครับ แล้วเตรียมดินในถาดเพาะเป็นดิน เป็นดินเพาะต่างหากนะครับ ถ้าดินปลูกมันจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าธาตุสารอาหารจะไม่เยอะ ต้องเป็นดินปลูกนะครับ แล้วดินเพาะครับค่อยงามนะครับ เนี่ยนี่เบี้ยแตงของเรานะครับ อีกสี่วันน่าจะลงแปลงได้นะครับ เพราะว่าเจ็ดวันจะใบจริงจะออกมาเป็นใบแรก เราก็เริ่มลงแปลงนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมแปลงไว้อยู่นะครับ นี่ครับ แปลงได้เตรียมไว้แล้ว รอแต่เบี้ยแตง เตรียมแปลงก็คลุมผ้าพลาสติกคลุมดิน ดีๆครับ แปลงแปลงก็จะเป็นแปลงนะที่น้ำท่วมนะครับ นะครับ วันนี้จะคุมเข้ามาคุมผ้า ผ้าพลาสติกคลุมดินนะครับ เพื่อกันวัชพืชนะครับ วันนี้ก็เบี้ยแตงของเราก็เจริญเติบโตเป็นที่น่าพอใจครับ ฝากติดตามครับสำหรับเกษตรกรชาวสวนแตงที่ชอบในการปลูกแตงเพื่อการจำหน่ายเพื่อการค้าขายนะครับ ในท้องตลาดแตงก็ราคาทรงตัวดีนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเตรียมแปลงรอเบี้ยโตลงเบี้ยครับผม